คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่จังหวัดนนทบุรีเท่านั้นนะคะล่าสุดมีการเปิดเผยนะคะบอกว่าอย่างที่จังหวัดอุดรธานีก็มีในลักษณะเดียวกันเหมือนกันค่ะมีชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาไปอัดคลิปเอาไว้พบว่าตำรวจเนี่ยค่ะเขาไปตั้งโต๊ะรับเงินในลักษณะเดียวกันเลยค่ะล่าสุดก็มีคำสั่งนะคะให้ตำรวจ 18 นายหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงค่ะ Facebook อีซอขยี้แหลกค่ะนำภาพคลิปตำรวจเนี่ยค่ะตั้งโต๊ะกวดขันวินัยจราจรให้ชาวบ้านมาเสียค่าปรับพร้อมกับมีข้อความบรรยายภาพนะคะว่าเจอจ่ายจบ ชาวบ้านส่งคลิปมาให้ดูไปเจอด่านแนวใหม่มีให้เลือก2บริการค่ะ
อืม
บริการแรก รับใบสั่งกับอีกบริการหนึ่งบริการที่2จ่ายจบไม่มีใบเสร็จคาดว่าจะมีการประหยัดกระดาษนะคะ
อืม
จากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพสายอุดรธานีหนองคายบ้านนาข่าตำบลนาข่าอำเภอเมืองอุดรธานีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีเปิดเผยนะคะว่าเบื้องต้นภาพที่ปรากฏเป็นการปรับแบบไม่รับใบเสร็จก็ได้รายงานผู้บังคับบัญชาพร้อมกับให้รองผู้กำกับจราจรไปตรวจสอบข้อมูลพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงบ่ายของวันที่ 21 ธันวาคมขณะนี้ได้สั่งให้จราจรทั้ง 18 นายหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
เบื้องต้นนะครับ ภาพที่ปรากฏนะครับ ก็มีการคล้ายๆว่าเป็นการ ปรับแบบ ไม่รับใบเสร็จนะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้รายงานผู้บังคับบัญชานะครับ ให้รองผู้กำกับจราจร ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็ เพิ่งได้ยินว่ามีการทำลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็ต้องตรวจสอบดูนะครับ ถ้ามีการทำผิดจริงนะครับ ผมก็ต้องดำเนินการทางวินัยนะครับ แล้วก็เบื้องต้นตอนนี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับของ จราจรทั้งชุดนะครับทั้งชุดนี้ทั้งหมด 18 คนนะครับ
ท่านผู้กำกับบอกว่ารับตำแหน่งมา1 ปีไม่เคยได้ยินข่าวในลักษณะแบบนี้นี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินนะคะก็เลยดำเนินการนะคะส่วนทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็เรียกรวมประชุมตำรวจจราจรในวันนี้ค่ะเพื่อทบทวนระเบียบข้อกฎหมายและก็ยุทธวิธีในการปฏิบัติงานเพื่อรับมือ7วันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
และถ้าหากว่าประชาชนพบเห็นตำรวจจราจรตำรวจนอกเครื่องแบบแล้วก็งานปราบปรามทำงานไม่ชัดเจนไม่โปร่งใส สามารถแจ้งไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีได้เลยนะคะเพื่อเอาผิดทางวินัยแล้วก็อาญาโดยไม่มีการละเว้นค่ะ
จริงๆ เมื่อวานนี้เนี่ยในโลกออนไลน์คุณผู้ชมมีการแชร์คลิป 2 คลิปนี้นะแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมคนที่ทำผิดกฎจราจรถึงยอมที่จะจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจคือถ้าเราไปดูเรื่องของพรบจราจรที่ออกฉบับใหม่เมื่อปี
ครับ
2565 คือทุกๆคนนะคุณเชอสารคุณสิริมาเราจะมีคะแนนคุมประพฤติ12
อืม
คะแนนใช่ไหม
อา
ถ้าเกิดว่าเราทำผิดกฎจราจรเนี่ยเราก็จะถูกตัด1แต้ม
อา
ปรากฏว่าประชาชนหลายคนคุณผู้ชมก็มีความกังวลบอกว่าถ้าโดนตัดไปเรื่อยๆจนครบ12 แต้มจะถูกยกเลิกใบขับขี่
ครับ
90 วันบางคนบอกโอ้โหไม่อยากมีประวัติในลักษณะแบบนี้เลยก็เลยยอมจะจ่ายไปหลายคนบอกเอ๊ะมันอาจจะกลายเป็นช่องโหว่ทั้งฝั่งผู้กระทำความผิดแล้วก็ตำรวจบางคนที่ไม่โปร่งใสด้วยหรือไม่ก็อยาก
อืม ค่ะ
อืม
ให้แต่ละพื้นที่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบการทำงานในลักษณะดังกล่าวด้วยนะคุณผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่เอามาพูดคุยกันในช่วงเช้าวันนี้